โอ๊ยเฮีย
ไอ้แฟงไอ้เหี้ยมันอัดอยู่
ไอ้แฟงมันไม่กล้าตบกูหรอกมันบอกมาจังไร
มันวิ่งหนีไปแล้ว
มีมึงคนเดียวแหละสันดานหมา
นะ
เออ น้ำอมฤตที่กาหลังผสมทุกหยดด้วยยาสั่ง เลือดที่ไหลจากไสยศาสตร์ผ่านลมที่ฝากให้พาวัน มึงก้าวด้วยขาที่ชาสั่นกูเฮียร้องผิด
เอาไหม อันนี้ของแท้
น้ำอมฤตที่กาหลังผสมทุกหยดด้วยยาสั่ง เลือดที่ไหลจากไสยศาสตร์ผ่านลมที่ฝากให้พาวัน มึงก้าวด้วยขาที่ชาสั่นทำให้ผวาทุกบากัด กูเอือมละอาพวกตาต่ำจับสดมึงโยนทิ้งขว้างสดสดอีกแล้วอ่ะกูเอ้ย น้ำอมฤตที่กาหลังผสมทุกหยดด้วยยาสั่ง เลือดที่ไหลจากไสยศาสตร์ผ่านลมที่ฝากให้พาวัน มึงก้าวด้วยขาที่ชาสั่นทำให้ผวาทุกบากัด กูเอือมละอาพวกตาต่ำจับสดกูอวม
กูอวม กูอวม
หวยเอ้ย
เสียงอะไรวะ
ว่าใครทอดอะไร
เขาทอดอะไรวะงั้นเราก็ทอดกันแต่เสียงเข้าไหม เจ็ด
ไป น้ำอมฤตที่กาหลังผสมทุกหยดด้วยยาสั่ง เลือดที่ไหลจากไสยศาสตร์ผ่านลมที่ฝากให้พาวัน มึงก้าวด้วยขาที่ชาสั่นทำให้ผวาทุกบากัด กูเอือมละอาพวกตาต่ำจับศพมึงโยนทิ้งคาฝั่งไอ้สัตว์น้ำอมฤตที่กาหลังผสมทุกหยดด้วยยาสั่ง เลือดที่ไหลจากไสยศาสตร์ผ่านลมที่ฝากให้พาวัน มึงก้าวด้วยขาที่ชาสั่นทำให้ผวาทุกบากัด กูเอือมละอาพวกตาต่ำจับศพมึงโยนทิ้งคาฝั่งไอ้สัตว์ รู้กูยังคงทนทำให้จนกลับใจทำให้จนกลมขับเปลี่ยนขับลงให้มันทรงคนขับคนลึกไม่ต้องงมให้มันจมลง ตอนเวลาจับไม้พวกกูองลง
เออดีขึ้นดีขึ้น
เหลือปรับ
เหมือนมันช้ากว่าบีบไปนิดนึง
สัดส่วนนิดเดียว
อืม
ช้า
ช้ากว่าบีบไปนิดนึงนิดเดียว
นิดเดียว
หาเสียงมันระดมพลถ้าพวกมึงกรีดร้องกันละงมวนถ้าพวกมึงลอยติดเหมือนอยู่ลมบนถ้าเป็นคนฟังลูกกูยังคงทน
ทำให้จนกลับใจ
เฮียพากี่ริ้ว
โอ้ยมึงเอาเสนียดออกไปไอ้เหี้ยมึงดูไอ้ม่ามึงดูแม่งเอาเสนียดเข้าห้องไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เอามันก็ต้องมีผ้าปู เออเนี่ยโอ้โห
แล้วแล้วแล้วทั้งกลุ่มมีมันเลี้ยวพูลอยู่คนเดียวอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยนอนกูคันแน่เลยไอ้เหี้ย
เป็นที่อะไร ไอ้อะเจ็ดสุดหนึ่งนัด จะไม่พลาดเป้า มากกว่าเจอพลาด
เป๋าสะพายกูอะ
ทำงานนะครับ
ทำงานนะครับ นี่ทำอะไรครับ
ทำตรงนะ ถ่ายวีครับ
ทำอะไรครับ ทำทรงครับอันนี้ เราบอกดิ มึง มึงจะมึงจะกิน มึงจะกิน มึงจะกิน มึงจะกินมึงกินอ่ะนอนหนึ่งเดียวจอบอก ของพวกมึงไม่ตีกันเหรอเมื่อกี้
ไม่ตี
เป็นแค่กูใช่ไหม
ของมึงมันจัดเลยแบ็คไว้อะ
อืม
วันนี้มาอัดเพลงสนุกแบบเย้
อะไร
หนึ่งสองอึ๊บ
เออหมดแม่งย่าโอ้โอเค
อันนี้คือการออกแบบอะไรครับเนี่ย
การ high ad-lib ครับ
อ๋อ แล้วเมื่อกี้เขาให้หรือ ad-lib ครับ
ได้ทั้งสองแบบเลยครับ
ที่คุณทำมาครับ
อ่าทั้ง high ทั้ง ad-lib เลย
แล้วทำทำเพื่ออะไรครับ
ก็จะทำอย่างนี้ไง
แล้วแล้วโดนอะไรครับถามดิ
โดนตบสิครับ
ว่าแล้วสักที
อ่าง้าง
เฮ้ยมันมันจะฮานะ มันจะฮานะ มันจะฮานะเนี่ย
อืมมันจะหา
เออ มันจะฮา มันพูดแล้ว มันพูดได้ไหมมันพูดแล้ว มันพูดแล้ว มันจะฮา
อ่าง้างนะง้างนะง้างนะ
ตบแบบตลกอ่ะ มีเสียงแต่ไม่เจ็บ
อ่าลองดูลองดูลองดู
ไอ้หน้าเขาศอกหมา
ว่ามันฆ่ามันเท่ตลอดอะปากตรงไม่ตรงอะเทียบอ่ะซ้อมหนึ่งรอบ ทุกคนเตรียมฮะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ หาวีครับ
มันเปิดมาแต่มันไม่ใช่ อันนี้อันนี้อันนี้น่าจะเป็นร้านเราเองน่าจะเดี๋ยวปะ
ใช่
อาจารย์ไปก่อนเลย
แรปใหม่เลยแรปใหม่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวกูนึกเนื้อก่อน
เอายังนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงดิอย่าเพิ่งกด
กูลืมใส่
นานแล้วจะจบคลิปแล้วนะ จะได้แรปยัง
อยากปะทะมือถือดาบคาตานะเสียงสด
โอเค อ่า
โย
อ่า
พอเหอะซิงเกิลหนึ่งที่เป็นเพลงครูของเราที่สอนเรา
วันนี้ มาถ่าย MV กันนะครับ ก็ผ่านไปได้ดีครับ
ฝากอะไรถึงคุณดาบไหม
อ๋อฝากดาวดามนะครับว่าอย่าติ๋มให้มาก แล้วก็อย่าชักว่าวบ่อย เมียก็มีนะครับ
มันไม่เอาไฟไปวะ
เป็นไรนะคนนั้นเขาเป็นไรอ่ะ
ถ้าคันนี้มึงเดินมาไหนมาเองแล้วมึงไม่หยิบไฟไปกูจะตบแล้วนะ
คนนั้นเป็นไร
ลองยืนนี่สองคนนะสองคนมึงอะ
เมื่อไหร่จะซื้อไม้
ไปดิไอ้ไหมไอ้
มาเซฟฟี่สักทีนะ
เอาไหนไหมไปจับโทรศัพท์
เนี่ยจัดถ่ายเยอะถ่ายเยอะ
แอกก่อน
เล่นอะไรกันนะ
ไปเช็ค
ไปเช็ค มีไหม
เอาเร็ว
อันนั้นก็รีบครับ
เฮ้ยไปลุกลุกไปลุกไปลุกเหี้ยไฟลาม ดับไฟ ดับไฟอยู่ดีไฟลามขึ้นเสื้อเฉยเลย ไฟลาม โอ้โห
นี่ตาโอนี่ศัตรูใหม่ครับผมอ่าศัตรูใหม่ โดดกันจั้นเลยศัตรูใหม่
ใช่ไหมเท่ใช่ไหม
ฉันของมึงกับกูดังเดียวก็ฟ้าไม่พอเปรียบ
เฮียไอ้เฮีย
อะไรเนี่ยทำไมนะ
ไป
ปิดเดือนเท่าไหร่
พอพอพอเสียเวลาเสียเวลา
เฉยมามาครับ
ถอยวิ่งถอยเดี๋ยวมึงมึงยืนปิดตรงนี้แล้ววะนั่งย่อหน่อยไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดไปใกล้ๆหน่อย
เออยืนข้างหน้าผมก็ได้ยืนกับผมก็ได้จับก่อน
อ๋อนี่
เอออย่างนั้นอะแล้วกูยืนก้าวซ้ายนิดนึง
ไปกับเพลง กูก็ดูตัวเอง กูช้าเหรอวะ
พอให้เอ็มนิ่งปุ๊บผ่านเลยวะพอให้เอ็มนิ่ง
ความห่างชั้นของมึงกับกูห่างจะฟ้าไม่พอเปรียบ
โอ้โห
โอเค
อันนั้น
ไม่เข้ากล้องอีกไม่เข้ากล้องอีกไม่เห็นตะเกียงเลยเออโอเค
เพลง
เพลงจะเอียงคอทำไมล่ะ
ให้เอียงข้าง กูให้เอียงข้างไม่ใช่เอียงคอ
ก้มทำไมเหนียงออกที่เราไม่รู้ได้ว่ะกูว่าได้ว่ะ
แรปสบายด้วยเนี่ย ไม่ต้องเค้นพลังเยอะ ใช้อารมณ์อย่างเดียว
แล้วก็ฮุกฮุกฮุกไอ้แฟงอะ
ฮุกไอ้แฟง
เป็นโลกที่ใครลงถ้าหากไม่เราจะคงเย็น เมื่อจันทร์มันเต็มดวงก็กลายร่างในวันเพ็ญ
แล้วทำไมบาร์ท้ายมึงไม่เร่ง ให้เร็วขึ้นนิดนึงอะเออว่าไอ้แกะเออว่าไอ้แกะ หืม
เป็นไงบ้าง
ไม่เคยทำเหรอ เคย หืมแล้วเป็นที่อะไรเนี่ยเขารออัดกันอยู่เอาใหม่
อืม เย็น
ทำหายแก
ทำหายอะ
แล้วจะพูดคำว่าไปหาโคตรพ่อมึงไง
เออ
ฮะมึงจะร้องทำไมคำว่าไปอะ
พอขึ้นไม่ทัน
แล้วมันทันไหม
ไม่ทัน
ไอ้เฮี้ยนี่เป็นเฮี้ยอะไรเนี่ยเอาดีๆดิ
เออ
ย่าเอาผงกระดูกที่เก็บในโกดบรรจงมาแต้มที่ดวงตาลงเหลือจากลอยอังคารมาในช่วงเวลาของจันทรา น้ำตาหมาดำเขาบอกกันได้ให้เสร็จแล้วมองรถวางขาพิลึกพิลั่นสถาวิธีให้เห็นผีกับตาบางคนก็กลัวจะรับไม่ได้เห็นผีคู่นี้ไม่คิดชีวิต เอาแก้วมาวางกระดานมาเขียนเป็นที่สถิตของวิญญาณ ในหนังก็มีแต่ jump scare ผสมกับบทเป็น plot twist เรื่องเล่าที่แต่งที่เติมมาบ้างเหมือนคนเขาจ้างให้จดมา
ใช้หลอกให้คนหลอนอภินิหารอังคุณอังโทษให้ทำผิดโจทย์จากคำสอน
เอาใหม่ อังคุณอังคนไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เหี้ยนี่สนที่หมาย คนเชื่อว่าผีมีแต่โบราณเราเป็นตำนานให้ลูกหลานวิทยาศาสตร์จะเนี่ยโอ้ย
คุยไอสัตว์ บาร์เดียวแม่งล่อไปสามร้อยกว่าเมกก็ได้ไหมไอ้เหี้ย
โทษโทษโทษไอ้เหี้ย
หาวิธีให้เห็นผีกับตาบางคนก็กลัวจะรับไม่ได้เห็นผีคู่นี้ไม่คิดชีวิต แต่ไว้หนวดไว้เขา เท่ที่หายไอ้เหี้ยถ่ายเหี้ยอะไรกันเท่ไอ้สัตว์ข้างหลังอะไม่ใส่แว่นเหรอตรงเนี้ยไม่ใส่แว่นเหรอใส่แว่นได้ตรงเนี้ยมึงจะตอนรีบพวกกูทำไมเนี่ย
กลัวไม่
นู่น
อ้าวถ่ายอะ
จะโดนเรียก
แต่โอบอกให้ถ่ายอะ
ถ่ายตอน story ดิกูอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหม
จะวางไว้ทำไมตรงเนี้ยไม่ถือไปเปิดนู่นกันอะ อู้ อะจะวางไว้ทำไมตรงเนี้ยมึงบ้าปะเนี่ย ไปสิ
เออ บ้าป่ะเนี่ย เออ เออ
กูอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมเพื่อนไม่ต้องขยับ
เอออยู่ตรงนั้นแหละ
แล้วกูยืนไหนอะ
กระจกอยากต่อย
ไปเลยตามกันไปเลย
อยากต่อยแว่นแตก
ผ่านตรงนี้ไป ไหลไหลไหลออกที่บังตัวมึงอะจะไหลไหมวะ
สวัสดีครับพวกเรา PIT'RAP ครับ
ได้เปล่า
วันนี้เรามาถ่ายบีครับผมเพลงในอัลบั้มครับ
มีอะไรเหยียบปะ
อ่าประกอบไปด้วยดราม่าครับ เอ็มมาริโอและโฟเกอร์
มีอะไรเหยียบปะ
และไมค์ไมโครโฟ
ไม่มีอะไรเหยียบหรอ
ไม่มีเลย มาถ่ายบ้านล้างนะครับผม แต่กล้องกล้องแม่งฟาดจะนะครับ
มันจะไหวพอป่าวะไอ้ลูกว่า
ฝากติดตามด้วยครับผม
เขาบอกว่าผีหลอก ไม่น่ากลัวเท่าหีหลอก
เฮ้ยอย่า spoil ครับ
มันแลบลิ้นปิ้นหี เดี๋ยวกูไปตบไปหีถลอก
เล่นอะไรครับ
เอาเลยไหมเอาเลย เปลี่ยนเลยขึ้นไปมันดูสูงใช่ไหม
เขาบอกว่าผีหลอกไม่น่ากลัวเท่าคนหลอก มันแลบลิ้นปิ้นตาเดี๋ยวกูก็ตบใส่ควยทอง
เดี๋ยว
คำถามไม่ควรถามหรือว่าคำตอบไม่ควรตอบ
เอียงให้เห็นเต็มตัวบ้าง ขึ้นมาหน้าบ้างอะไรแล้วแต่ sense อะเออแล้วแต่ sense เลยเล่นคอย save นะเพื่อน
จับตูดคุย
สมมติกูลงไปปั๊บเนาะสมมติตกอะไรเนาะจับขากูหัวฟาดเลยบอกเอาลงมามึงอะ
ตอนแรกกูคิดว่าคือนั่งข้างบนเลยนะ
นั่งบน
เออตรงที่ไม้ชี้
คนอื่นรู้ไม่รู้ไม่รู้แต่กูดูแล้วตลกไอ้สัตว์เอาให้มันแบบว่ากลางพอดีอะเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมึงไปยืนกัน อันนั้นเก้าอี้หรือว่าอะไรวะอะไรดีวะ
ตัวนี้มันอะไรวะ วายโลคอลป่ะ ตัวดำ
นั่งตามเสา
ใช่ใช่
เฮ้ยกำลังอยู่กับมาปะมาจุดเลยรอกูละ
ไม่ใช่
เชื่อไอ้แฟรงก์กับไอ้บ้าต้องอยู่ด้านหน้าหน่อยหรือไม่ก็ต้องอยู่ตรงไฟเพราะมันเป็นเลือดออกถูกปะ
ตก
Love kill me, love kill me, love kill me, love, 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 love kill me, love kill me, love kill me, love, love, love.
ดีเจจำเป็นครับ
โยโย่
ดีเจจำเป็น เอาเลยมึงมึงกดอัดเลยไอ้ชิบหาย ได้ปะวะ
ได้
ฮะ
ได้แล้ว ลองฟังสิ
มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ถ่ายอยู่
โอ้ยสัตว์จะได้ไหมเนี่ย
เส้นนี้มันย้อนได้ไหม
ห้างสรรพสินค้าเก่าก่อนก็ได้
มันย้อนได้ไหมพี่เส้นเนี้ย
ไม่ได้ เดี๋ยวเราเราเรายูเทิร์น
ต้องไปวนใช่ไหมพี่
อากาศโคตรดีอ่ะ โคตรมันเลยว่ะเซ็งกับชีวิตไอ้เหี้ย